พูดอีกในเรื่องของปืนลูกซองนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งอาวุธที่ร้ายแรงมากในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 มาจนถึงปัจจุบันนะครับนะ ในสมัยก่อนนะครับ ที่จะต้องทำให้ทหารเยอรมันนะครับ ร้องออกมาและออกมาประท้วงเลยว่า พวกเอ็งเล่นไม่แฟร์นะครับนำปืนลูกซองมาใช้ในสงครามมาใช้ในสนามเพาะครับทหารอเมริกันนะครับจะค่อนข้างนิยมเป็นอย่างมากสำหรับปืนลูกซองนะครับ แล้วก็ในสมัยก่อนนะครับโมเดลที่นิยมเลยรุ่นที่นิยมก็คือ Winchester โมเดล 1897 นะครับ นิยมใช้กันเป็นอย่างมากนะครับ ติดดาบปลายปืนด้วยครับทหารเยอรมันนะครับ ถ้าเกิดจับเชลยศึกที่ใช้อาวุธลูกซองนะครับ จะต้องทำการประหารชีวิตเลยนะครับ ถือว่าเล่นไม่แฟร์นะครับ ปัจจุบันนะครับปืนลูกซองก็ยังถือว่าเป็น King of Defensive ซึ่งแทบจะทุกบ้านเลยคนที่เล่นปืนจะต้องมีปืนชนิดนี้อยู่ติดบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่ร้ายแรงมากที่ใช้ในสงคราม แต่ประชาชนสามารถครอบครองได้